สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า เงินขายกระเป๋าผ้านกฮูก แลกมาด้วยน้ำตา ใครมาเอาเงินแม่ชมพู่ไป เมื่อคืนแม่น้องชมพู่ไลฟ์ขายผ้า ก็มีคนมาป่วนอีก คนพวกนี้ไม่รู้จักบาปกรรมนะครับ แม่ชมพู่ทำมาหากินสุจริต ไม่ได้ไปแบมือขอทานใคร คนที่มาป่วน ผมบอกเลย ชีวิตตกอับ ขายผ้าเสร็จ แม่ชมพู่คุยกับ เอฟ ซี มาฟังกันครับ แม่น้องพูดอะไร หนูเป็นแม่ค้า หนูขายผ้า ถ้าหนูทำอะไรผิดกฎหมาย ก็แจ้งความเลย ให้ตำรวจตรวจสอบพวกเรา คุณแจ้งความไป เราทำผิดอะไร จริงๆแล้วหนูไม่อยากจะด่าใคร หนูเรียนจบม หก ครูไม่ได้สอนให้เราด่า แต่ครูสอนให้เรารู้จักอดทน แต่ไม่ได้ห้าม ไม่ให้เราสู้คน ครูสอนให้เราปกป้องตัวเอง เอาตัวรอด ครอบครัวหนูมีกันอยู่สามคน เวลาขึ้นศาลก็มีเราสามคน พ่อแม่ลูกที่จะเป็นพยานคดีชมพู่ ไม่ใช่แต่ครูที่สอนให้เราอดกัน พ่อแม่เราก็สอนให้เราอดทน อดกัน แต่หนูอดทนมามากพอแล้ว ปีกว่าๆที่หนูอดทน อดกัน แต่พวกมันไม่ยอมหยุด อะไรที่เราปกป้องตัวเอง เราก็ขอปกป้องตัวเอง หนูให้โอกาสเขามากแล้ว ถ้าหนูทำอะไรผิด ก็แจ้งความให้ตำรวจมาตรวจสอบพวกเรา คนบางคนที่อยู่ไกลๆ มาไลฟ์สดด่าหนู ก็ไม่เชิงด่า แต่มาแฉชีวิตหนู ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ตัวเขาดีนักหรอ คุณดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอ ส่องกระจกบ้าง หนูไม่ด่าเขากลับ แต่ถ้าเขาด่าหนูอีก เขาละเมิดหนู หนูสามารถแจ้งความเขา ดำเนินการตามกฎหมาย หนูเตือนสติหลายครั้งแล้ว ถ้าคุณทำตัวเป็นคนอื่น ฉันก็จะเห็นคุณเป็นคนอื่น ถ้าละเมิดชีวิตเรามากๆ ในเมื่อเราไม่เคยก้าวก่ายคุณเลย เราจะทำตามกฎหมาย ฉันไม่จำเป็นต้องไปแฉชีวิตคุณ ฉันขายผ้า ฉันไม่ด่า อย่าละลานกัน อย่าล่วงเกินกัน อย่าล้ำเส้นกัน ในเมื่อฉันไม่เคยละลานคุณเลย แต่คุณกัดไม่ปล่อย เอาจริงๆ ถึงฉันจะไม่ใช่คนดี คุณก็ไม่มีสิทธิ์มาสาวไส้ฉัน มาประจานฉันไปทั่วโลก การเป็นคนดี บางทีก็ทำให้เราย่ำแย่ เราเครียด เราขายผ้าเพื่อหาเงิน แต่คุณบังคับ ให้เราหาเงินด้วยวิธีอื่น คุณบังคับ ให้เราเรียกร้องทางแพ่ง เราก็จะทำ ฉันทำงานแลกเงิน มันไม่ดีใช่ไหม มันไม่ถูกใจคุณใช่ไหม ที่ฉันไม่ตอบโต้ ไม่ใช่ว่าฉันโง่ แต่ฉันยอมอดทน อดทนมานานแล้วด้วย บางอย่างเราก็ไม่จำเป็นต้องทน หนูจะอดทน เฉพาะคดีน้องชมพู่เท่านั้น มีแบบว่าบ้า เอฟ ซี ใช่ไหม มีคนเสี้ยมใช่ไหม โอ้โห ขนาดนี้ ต่อให้ไม่มีคนเสียม กูก็เจ็บเป็น นานแค่ไหนแล้วที่พวกเธอ จิกฉัน กัดฉัน แทะฉัน แทะเนื้อลูกฉัน แทะความสุขของพวกเรา นานแค่ไหนแล้ว ที่เราอดทนมา เราถูกรังแกมานานแล้ว อดทนมานานแล้ว ทั้งทั้งที่เรามีหลักฐาน ว่าเขาทำอะไรกับเราบ้าง ทำไมเราต้องทน เพราะไม่อยากให้สาวไส้ให้กากินเหมือนเขา หนูเหนื่อยที่ต้องทน ทำไมหนูต้องโดนโขกสับอยู่ฝ่ายเดียว หนูทำร้ายเขาไหม หนูด่าเขาไหม ไม่เคยเลย แค่หนูให้เขาน้อยไป เงินที่เราได้มาด้วยความลำบาก เงินที่เราได้มาจากขายผ้า คุณอยากได้อะไรจากเรา คุณอยากได้อะไรจากบ้านที่เพิ่งจัดงานศพ ไม่ใช่ว่าเราไม่ให้อะไรเลย แต่เราให้คุณน้อยไป แต่น้อยไปที่คุณได้ คุณรู้ไหมว่าฉันเหลืออะไร ฉันเอื้อเฟื้อคุณ ฉันเหลืออะไร คุณเคยถามฉันบ้างไหม เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ต้องแลกมากับน้ำตา มาขายผ้า ไม่ใช่แค่ขายผ้า ต้องมาสู้กับเม้นอะไรไม่รู้ แล้วต้องมาสู้กับพวกคุณที่ไม่รู้จักพออีก กว่าจะได้เงินมา คุณก็รู้ว่าฉันต้องแลกกับน้ำตา พอได้มา ยืมหน่อย ยืมหน่อย ฉันเห็นว่าพวกคุณจำเป็น ก็ให้ก็ให้ แล้วเป็นไง สุดท้ายไม่มีใครคืนเลย ลูกก็ตาย เงินที่หาได้ พวกมึงก็เอาไป จะเอายังไงกับกูอีก หนูพูดแบบนี้ หนูก็รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ต่อให้เราเงียบ เขาก็ด่าเราอยู่ดี เป็นหนี้ไม่ใช้ก็ช่าง ถือว่าชาติก่อน เราทำกรรมไว้ ชาตินี้เราต้องชดใช้ เหมือนเราเป็นหนี้ เราใช้ไป เดี๋ยวมันก็หมดเอง ตอนนี้เราใช้หนี้อยู่ คือหนี้กรรม เอฟ ซี หนู เราไม่ได้ใช้เงินแลกกันนะ เราใช้ใจกัน บางคนมาช่วยขายผ้าทุกวัน หนูก็ไม่รู้เขาได้อะไร หนูทำช่อง YouTube ก็เพื่อที่จะบอกเล่า เรื่องราวของพวกเรา บอกว่าสาวิตรีขายผ้านะ แนวคิดหนูเป็นแบบนี้ ไม่ได้อยากทำให้ใครพัง ไม่ได้อยากจะด่าใคร พวกเขามีชีวิตดีขึ้นได้ ก็เพราะชมพู่ตาย ทุกคนรู้จักบ้านกกอก เพราะชมพู่ตาย จริงๆแล้วไม่อยากใช้คำว่า หากินนะ แต่ถ้าชมพู่ไม่ตาย พวกยูทูบเบอร์ต่างๆ จะแห่กันมาที่นี่ไหม กกอกจะดังไหม จะมีการสร้างโน่นนี่ไหม จะมีการสร้างคอนเทนต์ จะมีการทำช่อง YouTube ไหม หนูยอมรับนะ ที่หนูมีช่อง YouTube ก็เพราะชมพู่เหมือนกัน จะว่าหนูหากินกับลูกก็ได้ แต่มันเป็นสิทธิ์ของหนูที่ทำได้ เราเงียบก็มีคนด่าเราทุกวัน ทำให้หนูฮึดสู้ ไหนๆ คนก็รู้จักฉันแล้ว อย่างน้อย คนก็รู้จักสาวิตรี ฉันก็จะขายผ้าละกัน ช่วงแรกเป็นเงินที่ได้มาด้วยน้ำตา ตอนนั้น หนูขายผ้า ขายกระเป๋าผ้านกฮูก ใบแค่ร้อยกว่าบาท ใครบางคน ใครสองสามคน ยืมเงินหนู เงินตอนนั้น เงินที่ขายกระเป๋าผ้านกฮูก จะบอกให้นะ เงินนั้นมันแลกมาด้วยน้ำตา แล้วกว่าฉันจะเก็บได้เป็นหมื่น คุณเอาเงินฉันไป เอามาคืนด้วย ตอนนี้ฉันขายผ้าผืนละแปดร้อยบาท ตอนนั้นขายกระเป๋าผ้า ใบละร้อยกว่าบาท กำไรหลักสิบ กว่าจะเก็บหอมรอมริบได้ คุณเอาเงินของฉันไปหมด คุณมาบอกว่าได้น้อย ฉันอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบ คุณจะเอาอะไรกับบ้านที่มีงานศพ ผมฟังแล้วสตันไปพักหนึ่ง ไม่อยากจะคอมเมนต์อะไรมาก ได้แต่หวังว่า คนที่ทำร้ายแม่น้องชมพู่อยู่ หรือที่คิดจะทำร้าย ขอให้หยุดซะ หยุดสร้างบาป คดีน้องชมพู่ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย เพราะเร็วๆนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงสำคัญของคดีแล้ว หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า มาแล้วจ้าผ้าสวยๆจากน้องสาจ้า การทำมาหากินแบบนี้ มันน่าภูมิใจนะคะ ถ้าแบบบีบน้ำตาแบมือขอเขา แล้วเป่าประกาศว่าที่มีทุกวันนี้เพราะตัวเองนะ เราอายหมามันเขาเห็นกันทั้งประเทศว่าขอทานเขา หลอกเขา อมวัดเขา มาอวดร่ำอวดรวย สู้เอาแบบไม่บาปทำด้วยสองมือมีเกียรติน่าภูมิใจดีแต่ถ้าขอทานเขา น่าอายเงินบาปเงินร้อนไม่นานมันก็หมด สู้ทำมาหากินด้วยลำแข้งด้วยสองมือของน้องสาดีกว่าสู้ๆนะน้องสา คนขยันไม่มีวันอดตาย อ่านแล้วน้ำตาไหลค่ะพวกเฮียไม่รู้จักพอสู้ๆนะคะแม่น้องชมพู่ พวกใจหมาก็เยี่ยงนี้แหละค่ะแม่น้อง มันไม่รู้อันไหนชั่ว อันไหนดีหรอกค่ะ พวกขอทานหากินกับความทุกข์ของคนอื่นเดี๋ยวมันก็ได้รับกรรมค่ะ ใจหมาชัดๆ จะให้พวกนี้สำนึกพี่ว่ายากค่ะ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปี พี่เห็นแต่แม่น้อง ครอบครัวสามพ่อแม่ลูกโดนด่าตลอด แต่ไม่เคยเห็นตอบโต้สักที เงียบมาตลอด เห็นวันนี้แม่ทนไม่ได้ จัดไปหนึ่งดอก พี่ว่ายังน้อยไปค่ะ กับพวกสวะสังคม ถ้าเป็นพี่นะ ด่าแถมด้วยกระทืบ กระตืบปากด้วย จบ ขอเป็นกำลังใจและเป็นพลังใจเล็กๆส่งให้ไปถึงแม่นุชและพ่อนามัยครอบครัวผู้สูญเสียแก้วตาดวงใจ อันเป็นที่รักยิ่งของชีวิต ไปอย่างไม่มีวันที่จะกลับคืนมา จากการกระทำของไอ้ฆาตกรที่อำมหิต กว่าที่บาดแผลในส่วนลึกของหัวใจ แม่และพ่อ จะเบา ทุเลาลงมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ ที่จะทำสิ่งนั้นได้ เพราะการเยียวยาจากผลกระทบที่ต้องสูญเสีย ลูกสาวตัวน้อยๆคนนี้ไป มันต้องผ่านกี่ร้อยล้านหยดของคราบน้ำตา ที่หลั่งรถออกมาจากหัวใจ อันบอบช้ำ และทรมานอย่างแสนสาหัส จงอย่าหมดหวังกับการสร้างกำลังใจ และพลังใจ ขอให้แม่นุชพ่อนามัยจงมีแต่ความมุ่งมั่นพรากเพียรต่อสู้ให้ผ่านพ้น วิบากเหล่านี้ไปให้จงได้ และขอให้ความทรมานทั้งหลายเหล่านั้น จงมาลายสูญหายและกลับกลายเป็นความทรนงพวกเราขอเป็นพลังหมื่นแสนล้านดวงที่ส่งมอบมาถึงแม่นุช และพ่อนามัย ต่อแต่นี้ไปขอให้มีแต่ความสุขความสดชื่นสมหวัง ในสิ่งที่มุ่งหวังตลอดไป ฆาตกรต้องได้รับโทษประหารสถานเดียวเท่านั้น ถึงจะสะสม กับที่มันได้ทำกับน้อง พวกที่ชอบอวดรู้ชอบเอาความคิดเห็นของตัวเองไปตัดสินคนอื่นคุณแม่อย่าทนเอาให้ถึงที่สุด ในทางกฎหมาย จะได้มีสติกลับมา แม่น้องเชือดได้เลือดออกมากเพ่นแผ่นดินกกกอกสะเทือนเจ็บและจริงทุกๆคำ พ่อแม่น้องพี่สดิ้งสู้ๆนะ เห็นใจแม่น้องและครอบครัวเล็กๆขอเป็นกำลังใจ และเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ขอแม่น้องจดจำการกระทำของพวกเขา ไม่แก้แค้นปล่อยไปปล่อยไปตามกรรมของพวกเขา เราไม่ได้ทำอะไรผิดอย่าเกรงใจเขามากแม้แต่ญาติพี่น้องนี่แหละตัวดี ยามผลประโยชน์ก็ทำเป็นรักเรานักหนา แต่พอโดนขัดใจ แสดงความเห็นแก่ตัวออกมาอย่างชัดเจนเลย สู้ๆนะ ขอเป็นกำลังใจ ให้พ่อแม่และน้องสดิ้งจงผ่านพ้นมันไปให้ได้ อดทนนะคะอีกฝ่ายกำลังดินก็เลยมาป่วนเรา อดทนค่ะ